ครับ สวัสดีครับ ผมบาสจาก basbtuchannel นะครับ หรือว่าช่างบาสนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเอฟเฟกต์ จากแอปเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ให้เข้าในแอป kinemaster ของเราเป็นเป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่ยูทูบเบอร์เขาใช้กันนะครับผม เป็นเสียงที่ฮิตมาก ด้วยแอปเสียงเอฟเฟกต์สองพันยี่สิบนะครับ แบบนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย ครับผมก่อนอื่น ขั้นแรกเพื่อนๆต้องไปดาวน์โหลดแอป แปลงไฟล์ zip ก่อนนะครับผม โดยไปที่ Google Play Store ครับ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า zip Z I P ค้นหาครับ อ่า ของผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับผม ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้ว เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ก็ ต่อไปก็ไปดาวน์โหลดแอปเสียงเอฟเฟกต์ครับ ย้อนกลับไปครับ พิมพ์คำว่าเสียงเอฟเฟกต์ ค้นหาครับ ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผม เสียงเอฟเฟกต์สองพันยี่สิบครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดนะครับผมผมพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ กดเปิดครับ ครับ มันก็จะมีเสียง เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แปดสิบเก้าสิบ ไฟล์นะครับผม ก็ต่อไปก็ดาวน์โหลดครับ แล้วก็กด ดาวน์โหลดไฟล์ zip จากเว็บไซต์หลักครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ เสร็จแล้ว เพื่อนๆเข้าไปที่แอปแปลงไฟล์ zip นะครับผม ครับพอเพื่อนๆเข้ามาในแอปแปลงไฟล์ zip แล้วนะครับผม มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ กดไปที่ All Active File นะครับผม เนี่ยครับ เนี่ยครับ พวกนี้ครับ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ กดค้างครับ เสร็จปุ๊บมุมบนจุดสามจุดนะครับ กดคำว่า unzip ครับ เสร็จปุ๊บเก็บไว้ใน Memory นะครับผม เอส ดี card ครับ แล้วก็ unzip here ครับ เนี่ยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วก็มันจะอยู่ใน เอส ดี card ของเราชื่อนี้นะครับที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันไปอยู่ใน kinemaster ของเราหรือยังครับผม มากดที่ Audio ครับ โฟลเดอร์ครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนดู เนี่ยครับ ครับประมาณนี้ แต่ชื่อเพื่อนๆต้องเอ่อต้องจำเอานะครับว่าเสียงไหนมันชื่ออะไร บี หนึ่ง บี สอง บี แปด บี เก้า อะไรพวกนี้นะครับผม โอเคครับครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม การดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมเข้าในแอป kinemaster ตัดต่อวิดีโอของเรานะครับผมก็ประมาณนี้ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรลงเม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผมถ้าผมสามารถทำได้และมีประโยชน์กับเพื่อนๆผมยินดีทำครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากช่อง basbtuchannel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ